สวัสดีครับ วันนี้เรามีสาระดีๆ มามอบให้กับเด็กๆอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก่อนที่เด็กๆจะเริ่มไปเรียนรู้กันนะครับครูก็มีประโยคมาให้เด็กๆได้สังเกตดูนะครับ นะครับ ประโยคแรก หนังสือวางอยู่บนโต๊ะนะครับ ให้เด็กๆสังเกตนะครับ ตัวหนังสือตัวสีแดงนะครับ คือคำอะไรนะครับ และมันนำอยู่หน้าคำว่าอะไรนะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นคำที่เป็นตัวสีแดงนะครับ มันเป็น คำบุพบทนะครับนำหน้าสถานที่ที่แปล <coughs> บอกสถานที่ของสิ่งที่อยู่นะครับ ก็คือโต๊ะนะครับ เราไปดูประโยคต่อไปเลยนะครับ ปากกาของฉันเห็นตัวหนังสือสีแดงไหมครับ ตัวสีแดงนะครับ เป็นคำบุพบท นำหน้าคำว่าฉัน ฉันเป็นคำอะไรครับสรรพนามนะครับนั้นบอกอะไรบอกความเป็นเจ้าของนะครับ เราไปดูประโยคที่3นะครับ ประโยคต่อไป ฉันเรียนเพื่อรู้นะครับ ตัวหนังสือสีแดงคืออะไรนะครับ เป็นคำบุพบทนำหน้าคำว่ารู้ รู้คือคำอะไรครับ คำกริยานะครับ เพราะฉะนั้นนำหน้าคำกริยา ซึ่งบอกวัตถุประสงค์ว่าเรามาเรียนเพื่ออะไรนะครับเอาไปดูประโยคต่อไปเลย นะครับ นักเรียน มาแต่เช้าเห็นไหมครับ ตัวหนังสือสีแดง นะครับ เป็นคำบุพบท เช้าเป็นคำวิเศษนะครับนำหน้า คำวิเศษบ่งบอกเวลานะครับ ต่อไปเรามาดูว่าไอ้ที่ตัวสีแดงที่นักเรียนสังเกตนั้น เขาเรียกมันว่าคำ บุพบทนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูความหมายของคำบุพบทว่า คำบุพบท มันหมายถึงอะไรนะครับ คำบุพบทก็คือคำที่ใช้นำหน้าคำนามสรรพนามคำกริยาหรือคำวิเศษ เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำ นั้นว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไร นี่คือความหมายของคำบุพบท ต่อไปเรามาดูว่าบุพบทแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับคำบุพบทก็แบ่งได้ดังนี้ 1. คำบุพบทบอกสถานที่ 2. คำบุพบทบอกเวลา 3. คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ และ 4. คำบุพบทบอกความประสงค์หรือความเกี่ยวข้องเราไปดูประเภทที่ 1 กันเลยนะครับ บุพบทบอกสถานที่ดูนะครับ สุนัขอยู่หลังบ้านคำว่าหลังเป็นคำบุพบท อยู่บอกสถานที่ก็คือบ้านนะครับ ประโยคที่ 2 คนนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้คำว่าใต้เป็นคำบุพบทอยู่ ใต้ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ให้บอกให้รู้ว่าอยู่ที่ตรงไหน และคำต่อไปคำว่าพี่ นอนอยู่บนบ้าน บนเป็นคำบุพบท ซึ่งบอกให้รู้ว่านอนอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างเช่นตรงไหนก็คือบ้านนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นคำบุพบทบอกเวลา คุณพ่อกลับเมื่อเย็นนะครับเมื่อเป็นคำบุพบทเย็นบอกเวลา ฉันตื่นแต่เช้าคำว่าแต่เป็นคำบุพบทเช้าเป็นเวลานะครับเราอยู่จนกระทั่งดึกคำว่ากระทั่งเป็นคำบุพบทดึกบอกเวลานะครับต่อไปไปดูบุพบทประเภทที่3บุพบทบอกความเป็นเจ้าของนะครับสนามกีฬาแห่งชาติคำว่าแห่งเป็นบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของ ถนนเป็นสมบัติของชาติเพราะฉะนั้น <coughs> คำว่าของกับคำว่าแห่งก็จะบอกถึงความเป็นเจ้าของได้นะครับและประเภทที่4ก็คือบุพบทบอกความประสงค์หรือความเกี่ยวข้องหนังสือเล่มนี้สำหรับคนคว้านะครับคำว่าสำหรับบอกความประสงค์หรือความเกี่ยวข้อง นักเรียนยื่นคำร้องต่อครูคำว่าต่อนะครับต่อครูบอกความประสงค์ของนักเรียนพ่อแม่ทำงานหนักเพื่อลูกนะครับก็คำว่าเพื่อเป็นคำบุพบทเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆได้รู้ความหมายของคำบุพบทไปแล้วแล้วก็รู้ชนิดของคำบุพบทไปแล้ววันนี้อย่าลืมนะครับนำคำบุพบทที่เราได้เรียนรู้นี้ไปใช้ในบทเรียนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ